เกิดเราลองใช้เงิน 500 บาทในการท่องเที่ยวในโตเกียวเนี่ย1วัน มันจะเป็นไปได้ไหม งั้นผมคิดว่าผมจะเดินไปหนึ่งสถานีฮะ museum ปรสิต มันควรจะเป็นขนมปัง snowman แต่ว่าโตเกียวนั้นไม่แพงอย่างที่คิด หรือเปล่าวะ <laughs> จะรอดไหมกู
ยังสกะ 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 ชอบแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าเกิดบอกว่าให้เที่ยวด้วยงบ 500 บาทในกรุงเทพเนี่ย เพื่อนๆจะเที่ยวไหนกันได้บ้างครับ ในกรุงเทพมันก็อาจจะพอเป็นไปได้นะ เพราะว่าค่าอาหารเราก็ถูก ค่าเดินทาง ถูกบ้างแพงบ้างนะฮะ ปะปนกันไป แต่ถ้าเกิดเราลองใช้เงิน 500 บาทในการท่องเที่ยวในโตเกียวเนี่ย1วัน มันจะเป็นไปได้ไหม ในโตเกียวนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ฟรี หลายที่เหมือนกัน ถ้าเกิดเราลองจับเอาสถานที่เหล่านั้นมารวมกันอยู่ในวันเดียว มันจะเป็นไปได้ไหมนะ งบ 500 บาท ดังนั้นวันนี้ผมจะลองพิสูจน์ดูครับว่า 500 บาทเนี่ยรวมค่ากินค่าเที่ยวใน 1 วันเต็มๆเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า 500 บาทคำนวณจากค่าเงินวันนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ประมาณ 2,100 เยนนะฮะ ถ้าปัดขึ้นหน่อย 2,100 เยนทำอะไรแทบไม่ได้เท่าไหร่นะ เอางี้ ขอแต้มต่อนิดนึง ขอเป็นราคาที่ไม่รวมภาษีนะฮะ500 บาทแบบไม่รวม VAT ในโตเกียวก็ตีซะกลมๆเป็น 10% นะฮะ 10% ก็คือ 550 บาท กูได้เพิ่มมาตั้ง 50 บาทดีใจจังเลย ไม่ได้ต่างเท่าไหร่ อ่ะ 550 บาท ถ้าตีเป็นเงินเยนก็จะ นี่ เห็นไหม ขึ้นมานิดนึง ประมาณ 2,310 เยน ดังนั้นเราเตรียมไว้เลย แล้วก็เอาไปเท่านี้ นี่นะ 2,300 ใช่ไหม1 2 3 2,310 จะสามารถเที่ยวที่ไหนในโตเกียวได้บ้างใน1วันนี้ไปดูกับผมกันนะครับ แล้วคุณจะได้รู้ว่าโตเกียวนั้นไม่แพงอย่างที่คิด หรือเปล่าวะ <laughs> จะรอดไหมกู ใส่ไปในซองสดา อย่าขโมยผมเลยเหลืออยู่เท่านี้นะ ขั้นแรกสิ่งที่เราต้องมีก็คือ ต้องเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆให้ได้ แต่ว่าในญี่ปุ่นเขามีตั๋ววันที่ค่อนข้างหลากหลายนะฮะ แล้วก็ตัวหนึ่งที่ผมแนะนำให้ใช้มากที่สุด เพราะว่าครอบคลุมแล้วก็ราคาถูกที่สุดด้วย แถมคิดเป็น 24 ชั่วโมง ถ้าผมซื้อเนี่ยตอนนี้ 10 โมงใช่ไหม ก็จะใช้ถึง 10 โมงพรุ่งนี้เลยนะฮะ นั่นก็คือตั๋ววันของโตเกียวเมโทรรถไฟใต้ดินนั่นเอง ปัญหาอย่างหนึ่งคือสถานีใกล้ที่พักของผมที่สุดนะเป็น JR นะฮะ ซึ่งถ้านั่งไปสถานีเดียวอ่ะก็จะเจอเมโทร แต่ว่าเราไม่อยากเสียตังค์ ดังนั้นผมคิดว่าผมจะเดินไปหนึ่งสถานีฮะ การเดินหนึ่งสถานีในญี่ปุ่นไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ เพราะว่า มันไม่น่าจะไกลกันมากนะฮะ ตอนเช้าออกกำลังนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราหาข้าวเช้า ราคาประหยัดทานกันที่คินชิโจนะฮะ เดินตามรางรถไฟไปไม่หลงแน่นอน เนี่ยตรงไปเรื่อยๆเลย 1 กิโลก็จะถึงคินชิโจแล้ว ใช้เวลาเดินนานกว่าที่คิดนะ รู้สึกขาตึงๆ อากาศมันหนาว ไม่ได้วอร์มมาก่อน เกือบจะถึงแล้วครับแต่ว่า หันไปเห็นสกายทรีกับใบไม้เปลี่ยนสี ก็เลยอยากแวะถ่ายภาพสักแชะสองแชะนิดนึง ไม่เสียตังค์ใบไม้ร่วงเกือบหมดแล้วนะ แต่ว่าก็ ยังพอมีต้นที่แบบเหลืองๆแดงๆอยู่ จริงๆสวนสาธารณะธรรมดาธรรมดามันก็มีมุมสวยๆเหมือนกันเนาะ โอ้ อันนี้แหวกเลย อะไรถูกที่สุด เซตอาหารเช้านี่แหละที่ถูก นี่ไง400 กว่าเยน เอาอะไรดี เฮ้ยถ้าใครชอบกินนัตโตะนะ 400 เยนเท่านั้น อ๋อ เลือกไซส์ได้นะฮะ ปกติเลยจ้า วิธีสั่งก็จิ้มแท็บเล็ตนะ แล้วก็ดูว่าเขาเรียกเบอร์อะไร ก็ไปเอา พอกินเสร็จ ก็ออกไปเก็บตรงนู้น แล้วก็ออกไปเช็คบิลตรงนั้น แทบจะบริการตัวเองทุกอย่างละ น้ำก็ต้องเอาเองด้วย ความรถหนัง ร้อนสูงสุด หลักๆที่มาสกายทรีมาทำอะไรกันนะ ชมวิวไม่ชมวิว มาถ่ายรูปสกายทรีจากข้างนอก ซึ่งพอเราก้าวไปจะเห็นเลยว่าสกายทรีแม่งยิ่งใหญ่ขนาดไหน พอได้มาอยู่ตรงข้างใต้มันจะรู้สึกเลยว่ามันยิ่งใหญ่ชิบหายเลย เอาจริง ผมไม่ค่อยขึ้นพวก tower หรือว่าอะไรพวกเนี้ย คือขึ้นไปเห็นวิวเสร็จก็ เท่านั้น <laughs> ค่อนข้างแพงนะการขึ้นไปชมวิวบน tower เดี๋ยวผมจะมีวิวการชมวิวที่ฟรีนะ จะแนะนำ ชมวิวแบบนั้นดีกว่า สูงจริงๆ กล้องเก็บไปหมด แหงนหน่อย แหงน แหงนหน่อย นะ นี่แหละสกายทรีที่พอได้มาอยู่ตรงฐานมันอะรู้สึกว่าแบบ ยิ่งใหญ่จังวะ เรียบร้อยถ่ายรูปแล้วไปแล้วดิใครอยากเที่ยวต่อมันก็จะมีพวกห้างพวกอะไรขายของฝากขายอะไรเงี้ยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมแล้ววันนี้เราก็ไม่มีตังค์ด้วย ดังนั้นเราจะข้ามไปที่อื่นกันเลยเพราะว่าเรายังมีอีกหลายที่ที่ต้องไปในวันนี้นะฮะ ใกล้ๆกับสกายทรีเลยแค่ไม่กี่ป้ายเท่านั้นเองหนึ่งย่านที่สำคัญของโตเกียวนะฮะ วัดอาซากุสะหรือว่าวัดเซนโซจินั่นเอง ถึงอาซากุสะเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าวัดนะเราจะไปถ่ายรูปวัดกันก่อน ถ่ายรูปคนข้ามถนนก่อนจากตึก Information นี้ ซึ่งเขาทำดีมากๆแล้วก็เข้าฟรีด้วยนะฮะ นี่ก็คือวัด คนเยอะแม่งทุกทีแล้วนะ คือถ้าใครอยากมาผมแนะนำมาแบบตอนเช้าอะไรอย่างงี้ดีกว่านะซึ่งคิดว่าคงไม่เข้าไปละ คนเยอะมาก เดี๋ยวผมเดินอ้อมไปข้างๆไปที่ แม่น้ำซูมิดะดีกว่า เป็นพื้นที่ที่ผมชอบแล้วก็คน ไม่เยอะเหมือนที่นี่นะ หลีกหนีความวุ่นวายมาด้านข้างนี้เป็นถนนที่ผมชอบก็มีคนเหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าตะกี้ปะล่ะ เนี่ยเราก็จะเห็นทั้งสกายทรีทั้งตึกขี้หลายคนก็ตีความกันไปฟองเบียร์มันฟองเบียร์ตรงไหนล่ะ ดูใกล้สุดก็ขี้แหละฮะตรงนี้ถ้าเป็นช่วงซากุระนี่สวยมากนะแต่ว่าตอนนี้ก็ เป็นใบไม้แดงๆโกลนๆนิดนึง ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ตึกใหม่นะฮะชื่อว่าอาซาบุได ฮิลตึกที่เพิ่งเปิดเมื่อ2วันก่อนนี่เอง นี่ฮะพอขึ้นลิฟต์มาชั้น33แล้วก็จะเห็น ตัวอาคารตรงนี้เป็นล็อบบี้ข้างบนนะที่สามารถขึ้นมาได้ฟรี ก็มีวิวแบบโตเกียวทาวเวอร์แล้วก็ มีไอ้ข้างบนให้นั่งได้นะฮะก็เป็นชั้นว่างๆ นี้เปลี่ยนสายมาเป็นนัมโบคุไลน์นะฮะแล้วก็จะไปยังมหาวิทยาลัยโตเกียวไปถ่ายรูปใบไม้เปลี่ยนสีสักนิดสักหน่อย แหมเห็นดอกไม้เหลืองขนาดนี้เป็นที่ไหนไม่ได้นอกจาก โทไดนะมหาลัยโตเกียวเนี่ยมหาลัยที่แปะก๊วยสวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น ก็สงสัยเหมือนกันว่านักศึกษาเขาจะมีสมาธิเรียนไหมในเมื่อแบบ นักท่องเที่ยวจีนและไทยและอื่นๆ เต็มไปหมดขนาดนี้นะหรือว่าเขาเก่งอยู่แล้วก็เลยแบบ ไม่ใครมากวนสมาธิก็ไม่เป็นไรเพราะว่าฉันเก่ง คนเยอะทีเดียว ต้องเรียกว่าเด็กโทไดนั้นมีสมาธิดีมากๆในการที่สามารถเรียนในสภาพแวดล้อมที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในมหาลัยแล้วก็ ค่อนข้างเสียงดังอยู่นะจริงที่หน้ามหาลัยโทไดมีร้านอาหารเจ้าประจำผมอยู่หลายร้านเลยอร่อยมากๆเลยด้วยโดยเฉพาะร้านข้าวหน้าปลาดิบอะไรเงี้ยแต่ว่า วันนี้เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นที่จะกินข้าวหน้าปลาดิบนะยังต้องไปต่ออีกหลายที่นะครับที่ต่อไปครับเราจะนั่งรถไฟสายเดิมไปที่เมกุโระนะครับเพื่อไปยังพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งนี่เราไปสถานที่ธรรมชาติมาหลายที่แล้ว เราไปมาหลายสถานที่แล้วลองไปพิพิธภัณฑ์ดูบ้างไหมนะญี่ปุ่นมีพิพิธภัณฑ์อยู่หลายที่นะแต่ว่ามีบางที่ที่สามารถเข้าได้ฟรีก่อนจะไปหาอะไรกินนะฮะ เราไปหาอะไรเจริญหูเจริญตาดูที่มิวเซียมอันนี้ก่อน เชื่อว่าพอดูเสร็จแล้ว เราอาจจะกินอะไรได้น้อยลง แต่ว่าถ้ากินก่อนเราอาจจะทำให้ไปพิพิธภัณฑ์แล้วผะอืดผะอมก็เป็นได้ในที่สุดก็เดินมาถึงแล้วนะฮะ museum แห่งนี้ museum ที่ไม่เหมือนใครแถมเข้าฟรี museum ปรสิตนั่นเอง เราจะเห็นปรสิตทุกรูปแบบอยู่ในนี้นะฮะ แล้วนี่ก็คือ museum ปรสิต นั่นเองครับ ที่ไม่มีใครเขียนในรีวิวไหนเลยก็คือ museum มันเล็กมากเลยฮะมีแค่2ชั้นมีแค่นั้นแหละ คือเข้าไปเดินวนๆแล้วก็ออกมาแบบงงๆถ้าถามว่าคุ้มกับการเดินมาตั้ง1 กิโลไปกลับ2 กิโลแถมต้องขึ้นเนินไหม ผมว่าไม่นะฮะแต่ก็นะมันเข้าฟรีแบบไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรเลยนะเดินเข้าไปก็เข้าไปเฉยๆเลยมันก็แปลกดีคนญี่ปุ่นก็มากันเต็มเลยก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับพยาธิมีเหรอวะก็ลองดูก็ได้ แต่สำหรับคนทั่วไปผมว่าไม่ค่อยคุ้มกับการเดินมาเท่าไหร่เนี่ยขากลับก็ต้องขึ้นเนินอีกแล้วเนี่ย ออกจากโทไดฮะมาที่วาเซดะอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยชั้นนำของญี่ปุ่นนะ แต่คราวนี้เราไม่ได้เข้าไปเยี่ยมชมอะไรในมหาลัยเขานะฮะมาหาอะไรกินราคาน่าจะเป็นมิตรต่อกระเป๋าตังค์จนๆของผมในวันนี้มากที่สุด น่าจะเป็นร้านที่ เป็นเพื่อนรักของผมนั่นเอง เป็นร้านอาหารอิตาเลียนฮะที่ราคาถูกมาก แถมมีเครื่องดื่มแบบดื่มได้ไม่อั้นด้วยตอนนี้หิวน้ำหยอดตู้ที่หนึ่งก็100 เยนแล้วใช่ไหมแต่ว่าที่นี่คือ น้ำไม่อั้น น่าจะเป็นร้านที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันดีฮะไซเซริยะนั่นเอง เหมาะกับเราที่สุดแล้วในเวลาที่ยากจนแบบนี้ สาขานี้ได้ข่าวว่าใหญ่อยู่นะฮะไซเซสาขาริชิวาเซดะนะฮะบอกมีที่นั่งตั้ง260 ที่ นี่ปิด5 ทุ่มบางสาขาเขาจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว แต่ว่าบางสาขาเป็นแท็บเล็ตแต่ที่นี่ยังเป็นแบบจดอยู่นะ เราก็จดรหัสอันนี้แล้วก็จำนวน แล้วก็กดปุ่มเรียกพนักงานนะ เห็นไหมราคาคือแบบเริ่มตั้งแต่200 เยนหรือว่าพิซซ่าก็แค่300 เยนก็มี โดเรียเนี่ย มีข้าวอยู่ข้างล่างก็อิ่มเป็นอะไรที่อิ่ม กินประจำเลย หรือว่าถ้าใครอยากจัดหนักหน่อยก็แบบสเต็กอะไรก็ไม่ได้แพงมากนะฮะส่วนใหญ่คนมาที่นี่สั่ง drink bar กันหมดแหละ พิซซ่าดีไหมพิซซ่า พิซซ่า หิวน้ำมาก มาสองอย่างเลย ชาแล้วก็น้ำองุ่น เกลี้ยง อ้ายว้าว พิซซ่า 400 เยน drink bar 200 เยน มื้อนี้ 600 เยนเท่านั้นเองเฮ้ย แพงกว่าเมื่อเช้านิดเดียวเอง แต่ว่านั่งกิน drink bar ได้แบบบุฟเฟ่ต์เลยนะ กินพิซซ่าเป็นถาด ตอนนี้ยังเหลือเงินอีกราวๆ600 เยนนะ 591 เยนประมาณเนี้ย แล้วค่อยคิดว่าจะไปทำอะไรต่อ อิ่มละ ออกมาฟ้ามืดเลย เรายังเหลือภารกิจอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำก็คือ นั่งรถแทรมนะฮะสายสุดท้ายของญี่ปุ่น ไม่ใช่สายสุดท้ายของโตเกียว ซึ่งมันอยู่หลังวาเซดะนี่แหละ ผมจะนั่งจากนี่แล้วไปสุดสายที่มิโนวะนะฮะก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น รถใต้ดินอีกรอบนะฮะไม่ค่อยมีใครใช้แล้วมั้งแทรมเนี่ย ไม่มีป้ายอะไรบอกเลยนะว่าอยู่ตรงไหน <laughs> ต้องหาเอาเอง
前のドアからは降りることはできませんので、お早めに車内の中ほどへお進みください。次は飛鳥山です。 The next stop is 飛鳥山。お出口は黄色のドアとなります。次は王子駅前、王子駅前、北とぴあ前です。東京都スポーツ推進事業の湘北信用金庫は。
นั่งรถราง เต็มอิ่มมากเพราะว่าใช้เวลาโคตรนาน ปวดฉี่มาก ลงมาต้องรีบพุ่งไปฉี่ ตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นรถใต้ดินแล้วได้แล้วนะฮะ ก็ที่สถานีชื่อว่ามิโนวะ โอเค เหนื่อยเลยไม่ได้ไปไหนต่อ แต่ว่า ตอนนี้ เหลือเงิน 423 เยน ก็ไม่มากไม่น้อย แต่ว่า จริงๆก็ยังไม่ได้หิวเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็ต้องถลุงเงินให้หมดฮะ ความจริงจะเอาไปนั่งร้านมันก็อาจจะ ลำบากไปหน่อย ดังนั้นในช่วงเวลานี้ซูเปอร์น่าจะเริ่มลดราคาแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกิน <laughs> ไก่ทอด พวกนี้ยังไม่ลดราคา เกินงบเราทั้งนั้นเลย ซูชิอันนี้ก็ได้นะ และนี่ก็คือผลประกอบการสุดท้ายของวันนี้ ไม่รู้ผมซื้ออะไรมาเนี่ย นี่คือมื้อเย็นของผม ประกอบด้วยหมึก ลดราคา 30% เหลือ 200 กว่าๆไอติมแท่งละ 40 เยน ไอติมอะไรวะเนี่ย แล้วก็ มันควรจะเป็นขนมปัง snowman แต่ว่า ไม่รู้เละเทะมาก แล้วก็อันนี้ลดราคาเช่นเดียวกัน รวมทั้งหมดนี่ก็ 410 เยนกว่าๆสรุปว่าเหลือเงินทั้งหมดประมาณ 10 เยน เรียกว่าไม่เหลือเลยจะดีกว่า นะฮะ และนี่ก็คือข้าวเย็นของผมวันนี้ มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสำหรับการแต่งหน้า มันควรจะเป็นมนุษย์หิมะ แต่ว่า เขาทำออกมาไม่เหมือนกันสักอันเลย หน้าตาเบียว นี่แหละข้าวเย็นผม เดี๋ยวลองดูดิไส้ในเป็นอะไร ทีวีแชมเปี้ยน โอ้มีไส้มีไส้ มันจะโฟกัสหน้าผมนะ ถ้าผมยังอยู่ในเฟรมอะ มันคือไส้สตรอเบอรี่นะมันก็เขียนเอาไว้ ไม่อร่อยเท่าไหร่ ไส้มันน้อยไปหน่อย กินไปสรุปไปก็แล้วกันนะ การใช้เงิน 500 บาทในการท่องเที่ยวโตเกียว 1 วัน จะเรียกว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แหละ คือต้องบอกก่อนว่าข้อได้เปรียบของโตเกียวเนี่ยคือเขามีพาสมีตั๋ววัน ส่วนใหญ่เมืองใหญ่ๆจะมีนะนาโกย่าก็มีโอซาก้าก็มี มันค่อนข้างทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราต้องผลักการเดินทางมาเป็นระบบเดียวให้หมด อย่างบางทีถ้าเกิดเราต่อใต้ดินแล้วไป JR อะไรเงี้ยมันก็จะเร็วกว่าใช่ไหมแต่ว่าอย่างเนี้ยเราซื้อของใต้ดิน บางทีแม่งอาจจะอ้อม อาจจะนานกว่า อาจจะเสียเวลาเพิ่มเติมอย่างเงี้ยจริงๆก็เที่ยวได้หลายอย่างนะ พอได้ แล้วมันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบไม่เก็บเงินค่าเข้าอะไรเงี้ย วัดมีวัดที่ไม่เก็บเงินเยอะแยะ มีสถานที่ดูวิวฟรี มีพิพิธภัณฑ์ที่ไม่เก็บตังค์ มีอะไรที่มันแบบสามารถเที่ยวโดยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยก็ได้ แต่ผมว่าสิ่งที่มันแพงที่สุดแล้วก็งบมันจะหมดไปมากที่สุดก็คือเรื่องกินนี่แหละฮะ เพราะว่าการกินในญี่ปุ่นเนี่ยอาหารในญี่ปุ่นมันแพงอยู่แล้วนะฮะ ยังไงมื้อนึงอ่ะก็ไม่ต่ำกว่า100 บาทแน่ๆ มันไม่เหมือนบ้านเราที่แบบโอ้ยกินกะเพรา35อะไรเงี้ย คือในญี่ปุ่นอ่ะยังไงมันก็ต้องขึ้นหลักร้อยนะ ดังนั้นแล้วก็ถ้าเกิดเดี๋ยวเจอสิ่งยั่วยุตามรายทาง มันก็ทนไม่ไหวหรอกนี่เป็นช็อกโกแลตไส้นมข้นว่ะอร่อยดี คือเราเที่ยวอย่างประหยัดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทาง เพียงแค่เราวางแผนการท่องเที่ยว วางแผนการเดินทางให้ดี เอาแมปมาดูเลยว่าเราจะไปไหน แล้วก็ไล่เรียงไปว่าตรงนี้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  ส่วนเรื่องกินผมว่าเต็มที่อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากกินไอติมอยากอะไรเงี้ยซื้อ แต่ช่วงนี้มันคือเป็นหน้าหนาวผมก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อน้ำหรือว่าซื้อไอติมอะไรข้างทางเท่าไหร่ ถ้าเป็นช่วงแบบหน้าร้อนเนี่ยโอ้โหซื้อดะเลยนะฮะ500 ต่อวัน เที่ยวได้ไหมเที่ยวได้ แต่ว่ารู้สึกอั้นไหม อั้น อย่างตอนไปนั่งไซเซอะรู้สึกเลยว่าแบบโอ๊ยไอ้นู่นก็อยากสั่งไอ้นี่ก็อยากสั่งเพราะเราเดินมาไกลเราหิวไงแต่ว่าด้วยงบเงี้ยเราก็ต้องสั่งพิซซ่าแค่ถาดเดียวถามว่าอิ่มไหมมันก็อิ่มแหละแต่ว่ามันไม่มีเนื้อไม่มีหนังมันอยากสั่งแบบ ไก่อะไรเงี้ยมาด้วยนะฮะแต่ว่าโอเคมันก็เป็น600 เยนที่ถือว่าอิ่มเพราะว่ามันมีเครื่องดื่มที่แบบ refill ไม่อั้นอะไรเงี้ยอย่างตอนเช้าโยชิโนยะเนี่ยบางทีอยากจะรู้สึกอยากจะเพิ่มไอ้นู่นไอ้นี่เพิ่มท็อปปิ้งหรือว่าเพิ่มขนาดชามให้ใหญ่ขึ้นหรือว่าตอนเย็นเงี้ยผมเห็นไอ้ซาชิมิที่แบบถูกหรือว่าซูชิที่ถูกแต่ว่าแม่งเกินงบไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็สรุปได้เลยครับว่าเที่ยวในโตเกียวมันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเพียงแต่ว่าผมว่าเรื่องที่แพงที่สุดก็คือเรื่องอาหารการกินเท่านั้นแหละใครชอบอะไรใครไม่ชอบอะไรอันนี้แล้วแต่เลยใครจะกินมื้อหรูเนื้อ A5 A4 อะไรก็แล้วแต่เลยหรือว่าใครจะกินประหยัดไปกินตามแบบซุปเปอร์คอนมินีอาหารลดราคาอะไรเงี้ยก็มันก็อยู่ได้เช่นกันนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เลยเราวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรอยากให้พาไปไหนอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆสมัครสมาชิกกดแจ้งเตือนตรืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้ไปแล้วแหละ บ๊ายบาย
Lady Go 駆け出そう。
失敗。